สวัสดีค่ะเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะปูเป้ก็จะมาพูดถึงการตัดต้นโพต้นไทรนั้นทำให้เราเป็นบ้าจริงไหมนะคะ เข้ามารับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับปูเป้แล้วว่าปูเป้เป็น คนแบบชนบท บ้านไม่ได้แบบว่าอยู่ในกรุงเทพสักเท่าไหร่นะคะ บ้านจะอยู่สมุทรปราการทางด้านหัวเมืองที่บ้านก็มีอาชีพเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง และก็จะปลูกพวกต้นไม้ รอบๆบ่อนะคะเช่นต้นกล้วยต้นมะม่วง อะไรแบบนี้นะคะ และ แน่นอนอยู่แล้วปูเป้จะเห็นต้นโพและต้นไทรตั้งแต่เล็ก เลยนะคะ แล้วก็จะมีคนตัดต้นโพต้นไทร เพื่อแต่งกิ่งอย่างเงี้ย ประจำเลยทุกปี เลยนะคะปูเป้ก็จะมาเล่าว่าจริงไหมที่เขาตัดต้นโพแล้วก็ต้นไทรแล้วเขาจะเป็นบ้านะคะ ซึ่งปูเป้ก็สังเกตมาคือจะมีคนแถวนั้นอะทุกบ้านละค่ะเขาก็จะมีต้นไทร เป็นไม้ประดับ ซึ่งไม่ได้ตั้งใจจะปลูกเกิดขึ้นทุกบ้านเหมือนกันค่ะเขาทำยังไงนะคะ ตอนแรกก็ถามเพราะว่าเข้าวัดแล้วก็มีคนก็พูดว่าเอ้ยตัดต้นไทรระวังจะเป็นบ้านะระวังผีมาหักคอนะอะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่นะคะเขาก็บิ้วกันขึ้นไปแล้วก็ปูเป้ก็เดินผ่านต้นไทรต้นไทรหนึ่งซึ่งเป็นต้นไทรที่เก่าแก่มากมี เขาเรียกอะไรอะเจเวกของเจ้าแม่สิงหนาฏอะลอยน้ำมาแล้วเขาก็นำขึ้น แล้วก็ตั้งศาลให้อยู่ตรงนั้นนะคะอายุของแม่สิงหนาฏนี่ประมาณ100 กว่าปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วปูเป้อะก็เดินทางผ่านทุกวันนะคะ เพื่อไปโรงเรียนไปขึ้นรถก่อนไปโรงเรียนเมื่อก่อนเนี้ยการเดินทางอ่ะโคตรลำบากเลยนะคะเราต้องรีบออกจากบ้านแต่เช้าไม่งั้นรถจะติดมากนะคะปูเป้เรียนอยู่แถวๆเขตดุสิตนะจะต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะคะเพราะว่าปูเป้อยู่สมุทรปราการปูเป้อ่ะจะต้องไปเรียนแถวดุสิตเราต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าซึ่งประมาณตี 3ตี 4นี่บรรยากาศนี่กำลังเลยนะคะกำลังวังเวงมากเลยค่ะแล้วพอผ่านต้นไทรต้นนั้นเป็นประจำอ่ะ คือเดินมาตั้งนานอ่ะก็ลมไม่พัดนะพอผ่านต้นไทรต้นนั้นอ่ะ ลมเนี่ยมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะมหาศาลมากเลยนะวิวฟูจะบอกว่าเป็นช่องลมก็มันก็ไม่น่าจะใช่มั้งเพราะว่าเดินมาตั้งนานแล้วอ่ะมันไม่ยอมพัดมาพัดตรงที่ว่าเป็นต้นไทรต้นนั้นนะคะแล้วต้นไทรต้นนี้จะใหญ่มากเลยนะคะ เอาละค่ะปูเป้โม้มานานมาฟังเข้าเรื่องเลยนะคะ การที่เขาอะตัดต้นไทรเพราะว่ากิ่ง มันรกและ รากมันยาวนะคะคนสมัยก่อนอะเขาหลอกปูเป้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาบอกว่า เขาอะ ก็จะบอกกับต้นไทรว่า แม่แม่ ขอตัดผมหน่อยผมยาวแล้วนะ มันรกรุงรังเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวเขาจะแต่งสวยให้อะไรแบบนี้นะคะเขาก็ยกมือไหว้ ขอตัดนะคะ ซึ่งปูเป้ก็เห็นเขาก็ถามว่าปูเป้ถามทำอะไรอ่ะ เขาห้ามตัดไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าแต่งสวยให้แม่ต้นไทรหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็ไม่แถวนั้นเขาก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรกันนะคะ ก็อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะคะเขาก็ไม่เห็นจะเป็นบ้าเป็นหลังอะไรเลยนะแล้วก็ไม่ได้กระทบเกี่ยวกับการเงินหรือธุรกิจหรือ คนในบ้านจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรนะเขาก็อยู่ดีมีสุข กันมาทุกวันนี้นะ ก็ปูเป้ก็จะสรุปด้วยว่าปูเป้คลุกคลีอยู่กับการตัดต้นไทรของคนแถวบ้านอะมามากมายแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นบ้ากันสักคนนะคะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะคะซึ่งปูเป้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีคนเขาตัดแล้วแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาไม่ได้บ้าไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ ยังไงก็ตามนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ